สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็หายไปหลายวันในการทำคลิปนะคะ เพราะป่วยหนักนะคะ10 กว่าวันเลยค่ะเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับตับข้างในนะคะ เพราะว่าเหมือนกับตายแล้วเราเกิดใหม่นะคะ ก่อนไปไม่มียาเลยนะคะ ตอนกลับก็มียานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณหมอนะคะ ที่เราอยู่โรงพยาบาล สุรินทร์นะคะและพยาบาลผู้ช่วยทุกท่านที่ นำข้าวเหลือมาให้แล้วก็ดูแลการอย่างดีนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ หมอทุกท่านที่อยู่ โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะบริการดีเยี่ยมนะคะสุดยอด ให้เรานะคะมีร่างกายดีขึ้นคือว่า ดูแลเราทุกอย่างนะคะ คอยแบบว่าทุก4 ชั่วโมงจะมีการเจาะเลือดนะคะจนแขนลายไปหมดแล้วเนี่ย นี่เหมือนกับเราตายแล้วเกิดไปตอนแรกว่าหมอบอกว่า ไตจะว่าตายใกล้แล้วก็บอกว่าถ้ามาช้าอีกนิดก็ ชีพวายได้แน่นะคะมาช้าเพราะเราไม่รู้ตัว สมัยนั้นอ่ะ เป็นคนที่กลัวหมอบ้างเลยค่ะ กลัวหมอ และไม่ยอม ไปหาหมอเขาบอกให้ตรวจสุขภาพก็กลัวหมอไม่ไปหาหมอ ไปซื้อยาหมอตีกินอยากสวยก็ไปซื้ออาหาร <laughs> อยากทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแต่นะคะเราไม่บอกยี่ห้อนะคะของอะไรนะเราพูดถึงอะว่าร่างกาย คือว่าที่สำคัญทุกท่านนะคะต้องตรวจสุขภาพนะคะเราจะได้รู้ว่าเราเจาะเลือดลงไปแล้วอะในร่างกายเราเป็นไอ้นี้พอเจาะเลือดของตับไต ไส้พุงทั้งสิ้น เกือบเสียหมดดีว่าเราได้ทัน ตอนเข้าไปอะหัวเหอเนี่ยบอกใครทำอะไรเราก็ไม่รู้ข้างนี้ก็น้ำเกลือข้างนี้ก็ โอ้โหเจาะคนที่เคยการเจาะเลือดอะ ก็กลัวบ้างนะคะ ไม่กล้าไปหาหมอเป็นคนกลัวทีนี้พอเจาะแล้วทีนี้กว่าเขาจะเจาะหาเส้นเลือดเราจะก็กวานเพราะเส้นเลือดไปหายากเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำ เกล็ดเลือดต่ำมาก เกล็ดเลือดแบบตอนนี้เกล็ดเลือดปกติแล้วก็ดีขึ้นแต่เราก็ยังควบคุมแพทย์นะคะรักษาโรคอยู่นะคะเฉพาะทางเราที่เขานัดมาเราต้องไปนี่ค่ะก็ให้เพื่อนทุกคนอย่าไปกลัวหมอเป็นหวัดเป็นอะไรก็หาหมอแล้วกันนะคะไม่ต้องไปซื้ออะไรถ้าจะซื้อ อยาก รักสวยรักงามก็ไปหาหมอว่าทำยังไงให้เราดีขึ้นร่างกายเราแข็งแรงนะคะหมออย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่จะช่วยชีวิตเราให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้นะคะมีแรงแล้วแต่เดินได้แต่ว่า เวลาตอนที่มันเป็นนะคะเราไปยกน้ำใช่ไหมคะ แล้วเท แล้วช่วงข้างหลังมันดังแป๊บเลยนะจะล้มลงมาแต่ว่าสะโพกไม่เป็นไรนะคะ พอตรวจไปก็กลายเป็นไตเพราะว่ามันปวดข้างหลังนะตอนนี้ก็ค่อยช่วยเพราะว่าเราต้องกินน้ำเยอะๆนี่กินเยอะๆเพราะว่าจะถ่ายเทแบบว่าระบบที่อยู่ข้างในตัวเราเนี่ยให้ออกไปนะคะตอนไปก็ ไม่มียาเยอะนะคะตอนกลับมายาขนาดนี้จ้ะ นี่นะคะต้องกินยาขาระยะตอนนี้ก็ต้องได้อยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่าสมองเรายังแข็งแรงอยู่นะคะสมองเรามีสติสัมปชัญญะอยู่นะคะเพราะว่า ก็ไงอ่ะเราเคยทำ YouTube นะคะ มัน หยุดไปแล้วก็ ทำให้เราแบบพอเราลืมตามสมองเราต้องแล่น เพราะไม่อยากจะให้สมองของเราฝ่อเราก็ลงมานั่งตรงไหนก็ได้ที่เราทำวิดีโอต่อไปแล้วก็จะมีผู้ช่วยนะคะ ในการทำอาหารนะคะเราจะเป็นคนพูดนะคะจะมีพี่เขาที่ตอนนี้พี่ก็ทำอาหารควบคุมนะคะควบคุมอาหารให้เราอยู่นะคะควบคุมนะคะบอกให้ควบคุมเลยค่ะเพราะเกี่ยวกับไตเนี่ยอันตรายต้องควบคุมอาหารหมดเลยนะเห็นแบบแซ่บแซ่บแซ่บนะคะแซ่บแซ่บไปได้แล้วจ้าแซ่บแซ่บจะมีคนชิมแซ่บให้เรียบร้อยนะคะนี่แหละค่ะ นี่ จ้าเยอะไหมเนี่ยค่ะเยอะมากเลยเนี่ย รอยาเดี๋ยวเช้านี้เราก็ จะต้องกินยานี้นะคะเม็ดนี้ก่อนอาหารขึ้นไส้เม็ดนี้นะคะต้องกินให้ตรงเวลานะคะเดี๋ยวค่อยกินเอาเราจะตั้งเวลาดูเวลานะคะว่าเป็นเวลากี่โมงค่ะเป็นเวลากี่โมงที่เราจะกินยาแล้วหลังจากนั้นถ้าช่วงเช้านี่คะ ยาจะเยอะมากเลยค่ะ ยาเยอะมากนะคะนี่แหละค่ะคนเรา สิ่งสำคัญคนเรากลัวหมอกลัวว่าพอตรวจไปแล้วก็เจอนู่นเจอนี่20 กว่าปีจนแก่ไม่เคยตรวจสุขภาพนะคะนี่ระวังเอาไว้นะคะ ไปซื้อยากินสมุนไพรนะไปต้มอะไรพวกนี้ให้เราหาหมออย่างเดียวค่ะหาหมออย่างเดียวจะปลอดภัยที่สุดอยากสวยอยากงามก็หาหมอนะคะหมออย่างเดียวนะคะก็ขอบคุณหมอนะคะที่อยู่โรงพยาบาลสิรินธร นางพยาบาลหรือผู้ช่วยทุกคนนะคะ โรงพยาบาลนี้บริการดีนะคะเราจะไปว่านางพยาบาลว่าทำไมช้าทำไมดูแลคนไข้ นางพยาบาลเขามีน้อยนะคะแต่คนไข้เราเป็นหมื่นเป็นแสนที่เข้ามาแต่ละวันที่ว่าน้าส้มอยู่ห้องพิเศษนั่งดูนะคะเข้ามาแต่ละวันแล้วพยาบาลก็ไปห้องนู้นมีไม่กี่คนก็แบบทำงานกันแบบหวักไหวเลยนะคะ ยิ่งมีน้องพยาบาลท้องนี่ก็โอ้โหดีมากนะคะนิสัยดีมากทุกคนนิสัยดีนะคะแต่น้องท้องนี่ก็เขาเป็นคนแบบว่ามีอารมณ์แบบว่า ท้องแล้วแต่ว่ายังมาแบบรักษาเรานะคะ ค่ะนี่ค่ะก็ขอชื่นใจในโรงพยาบาลคือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะโรงพยาบาลสิรินธรนะคะยอดเยี่ยมนะคะทุกคนนะคะทั้งหมอก็ดูแลเอาใจใส่ดีนะคะอันนี้เราสิ่งที่ดีเราก็ต้องพูดถ้าสิ่งไม่ดีเราจะพูดทำไมนะคะพอเรา ไม่สบายนะคะเพราะหายเหมือนกับว่า คนตายแล้วเกิดใหม่นะคะนี่แหละค่ะคือบทเรียนชีวิต ก่อนที่ว่า เราฟื้นมาได้เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่นะคะเปรียบเทียบว่าตายแล้วเกิดใหม่นะคะ จากนั้นเราก็ต้องรักษาตัวเราหาหมอตลอด นะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะจงรักษาสุขภาพของเราให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องกลัวหมอนะคะอย่ากลัวหมอเหมือน น้าส้มนะคะ นั่นแหละค่ะไม่เคยตรวจสุขภาพโอ้ยแต่ว่าเขาบอกแล้วเขามีคนแบบกลัวลูกกลัวนี่กลัวเข็มคือว่ากลัวเข็มนะคะเวลาเจาะเข็มเข้าไปนะคะเลือดอู้แต่ตอนนี้ไปเจาะแล้วค่ะสอง ขาไม่สองขานะคะนี่แขนเพิ่งเจาะทั้งสองข้างนี่สองข้างไอ้นี่น้าส้มจะได้แบบว่าต้องนั่งพิงนะคะ เพราะว่า นั่งแบบนี้แบบไม่ได้นะคะแป๊บเดียวเพราะว่ามันตายไปอยู่ตรงนี้นะคะยกมาก็โอ้โห ครั้งแรกคนครั้งแรกถ่ายน้ำเกลือไม่เคยใส่แพมเพิร์สทีนี้มันทำไม่ได้ก็ใส่แพมเพิร์สเพื่อจะ ให้ของสิ่งไม่ดีอยู่ในร่างกายเราตอนแรกๆก็ดีวันที่5ก็อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะคะร่างกายเราก็ฟื้นฟูดีขึ้น หมอก็เลยบอกว่าถ้าไม่กินอาหารไม่ได้นะคะ จะเจาะไอ้สายยางทอง หลอดคออะไรแบบนี้ความกลัวครับพยายามแบบฝืนกินอาหารที่เขาอาหารควบคุมนะ ฝืนกินอาหารโอ้ทำให้อาหารอร่อยนะคะแต่ไปดูของเพื่อนแซ่บๆดูได้นะคะดูได้แต่ว่าแซ่บไม่ได้แล้วจ้ะหมอไม่ให้แซ่บจะมีผู้ช่วยแซ่บแทนแล้วค่ะนะคะ แล้วส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ให้แข็งแรงแล้วก็จะมีผลงานอาจจะนั่งทำเนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะมีผลงานรอบบ้านเรานะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะก็ต้องประกบยาเลยนะคะยาใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะโรงพยาบาลนี้เลยนะคะ ยาใหญ่ๆเลยจ้าเนี่ยเดี๋ยวอาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะโรงพยาบาลนี้นะคะ นี่นะคะโรงพยาบาลนี้ดีมากนะคะ นี่นะคะให้ชื่อโรงพยาบาลเลยนะคะสิรินธรอยู่แถวเขตประเวศนะคะ ดีมากนะคะ คุณหมอนางพยาบาลผู้ช่วยหรือดูแลเขาก็ดีแล้วอย่าไปคิดว่านางพยาบาลเขาไม่ดูแลเขาคนเขาน้อยนะใช้แบบเดินไปเดินมาเดินไปเราก็ต้องอดทนแบบคนที่ไปรักษาก็ต้องอดทนไม่ใช่ว่าพอเขาบริการไม่ดีไปว่าโรงพยาบาลนะแบบนี้ไม่ได้ค่ะ นี้ต้องดูก่อนนะคะเราก็ต้องอดทนใช้อารมณ์นี้ เสร็จไหมคะค่ะ ค่ะแล้วส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าส้มนะคะจะได้สู้ชีวิตต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกัน คลิปต่อไปเมื่อร่างกายแข็งแรงเพิ่มอีกจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ